เพื่อนๆเคยมีนิทานเรื่องโปรดไหม สำหรับเราชอบเรื่องนี้ที่สุด
ท่านแน่ เรื่องนี้อีกแล้ว ติดใจอะไรนะ
ก็เรื่องนี้แม่เล่าสนุกที่สุดนะคะ หนูชอบตอนที่หมาป่าพยายามจะหลอกหนูน้อยหมวกแดง แม่เล่าให้หนูฟังอีกนะคะ นะคะ นะคะ
อ่ะอ่ะอ่ะก็ได้ อืม เดี๋ยวคุณยายจะเล่าให้หนูฟังนะ กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีหนูน้อยคนหนึ่งชอบใส่หมวก ไอติมลูก มาหาแม่หน่อยสิจ๊ะ
มีอะไรเหรอคะแม่
แม่วานอะไรหน่อย คุณยายไม่ค่อยสบาย เดี๋ยวหนูเอาตะกร้าผลไม้อะไปเยี่ยมคุณยายแทนแม่หน่อยนะ
ได้เลยค่ะแม่
แต่ว่าห้ามทะเลถลายแวะข้างทางนะรู้ไหม รีบไปรีบกลับช่วงเนี้ยมันมืดไว แม่เป็นห่วงนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะแม่ บ้านยายอยู่ท้ายหมู่บ้านนี่เอง เดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว แต่หนูขอเอา iPad ไปด้วยได้ไหมคะ
จะไปเล่นเกมกับคุณยายอีกแล้วเหรอ อย่าชวนคุณยายเล่นนานนะ คุณยายไม่ค่อยสบาย
ได้ค่ะแม่
นี่จ้ะ อ่า และอย่าลืมที่แม่สอนนะ ห้ามคุยกับคนแปลกหน้าเด็ดขาดเข้าใจไหม
หนูรู้แล้วค่ะแม่ หนูไปแล้วนะ
โอเค ดูแลตัวเองนะลูก แต่ว่าห้ามทะเลถลายแวะข้างทางนะรู้ไหม รีบไปรีบกลับ
ฮ่าหยุดถ่ายรูปแป๊บนึงคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ
แม่หนูจ๊ะมานั่งทำอะไรตรงนี้คนเดียว
หนูกำลังจะไปเยี่ยมคุณยายค่ะ แกไม่สบาย แต่เห็นดอกไม้สวยดีเลยเพลินไปหน่อย
อ๋อ จะไปเยี่ยมคุณยายเหรอ งั้นเอาดอกไม้นี้ไปนะ คุณยายน่าจะชอบ
ถ้าคุณยายได้ดอกไม้น่าจะสดชื่นขึ้นนะ ขอบคุณค่ะ
แล้วบ้านคุณยายอยู่ไหนให้ฉันไปส่งไหม
อ๋อ บ้านคุณยายอยู่ท้ายหมู่บ้านตรงนู้นนะคะ หนูเดินไปเองได้
อ๋อ ได้จ้ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ เดินทางปลอดภัยจ้ะ
ขอบคุณค่ะ ใครนั่น
หนู หนูเองจะยาย หนูน้อยหมวกแดงหลานยายเองจ๊ะ
อ้าวไอติมมาแล้วเหรอ แม่โทรมาบอกตั้งนานแล้ว ทำไมช้าจัง รอเดี๋ยวนะ แกเป็นใครอะต้องการอะไร
ข้าก็คือหมาป่าที่จะมากินเจ้าไงล่ะ
มากินเจ้าละสิ
เออแม่รีบเล่าต่อเลยกำลังสนุกเลย
โอ้ยเรานี่ก็ใจร้อนจริงถึงไหนแล้วเนี่ย หนูน้อยหมวกแดงตกใจมากร้องตะโกนเสียงดังช่วยด้วย
นั่นใครจ๊ะ
หนูเองค่ะยาย ไอติมแม่ให้เอาผลไม้มาเยี่ยม
อ๋อ เข้ามาได้เลยจ้า ประตูไม่ได้ล็อก
ยายไม่สบายหนักเลยเหรอคะ ท่าทางดูแปลกๆ เสียงก็แปลกๆ
อ๋อ พอดีว่ายายเจ็บคอนะจ๊ะ ก็เลยเสียงแปลก
แล้วทำไมหูยายถึงใหญ่และมีขนแบบนั้นด้วยล่ะคะ
ๆ อ๋อ ก็จะได้เอาไว้ฟังหลานชัดๆไงจ๊ะ
แล้วทำไมตาของคุณยายถึงโตขนาดนี้ล่ะคะ
ก็จะได้เอาไว้มองอย่างชัดๆไงจ๊ะ
แล้วทำไมปากของคุณยายถึงกว้างและใหญ่แบบนี้ล่ะคะ
ก็จะได้เอาไว้กินหนูไงจ๊ะ โอ้ย อิ่มจังเลย กินจนพุงกางหมดแล้วเนี่ย นอนที่นี่สักแป๊บดีกว่า ไหนๆที่นี่ก็ไม่มีใครอยู่แล้ว
เฮ้ยกลิ่นหมาป่าหายไปแถวๆนี้ หรือว่ามันจะเข้าไปในบ้าน จะมีคนเป็นอันตรายไหม เดี๋ยวเราไปเช็คดูกันดีกว่า ครับ บ้านหลังนี้แหละ ไม่ใช่ ดาบ
อ๋อครับ มีปืนแล้วจะเอาดาบไปทำไมอ่ะ
เพื่อความอุ่นใจ
มันไม่ได้ล็อก เฮ้ย นั่นมันหมาป่าที่เราตามหาอยู่นี่นะ ทำไมมันพุงใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
อือหือ หลับเป็นตายอย่างเนี้ย คงเพิ่งกินเสร็จมาแน่ๆ ไม่ได้การและ ต้องช่วยคนข้างในออกมา
ปะลูกพี่ลุย
โชคดีนะเนี่ยที่มาช่วยคุณยายกับหลานได้ทัน ถ้ามาช้าอีกนิดมีหวัง
ถ้าไม่ได้นายพรานฉันกับหลานคงจะไม่รอดแน่ๆ
หนูขอโทษค่ะยายที่ไม่เชื่อฟังคำสั่งของแม่ทะเลทลายแถมยังไปคุยกับคนแปลกหน้าอีก
ยายไม่โกรธหรอกจ้ะ
ยายไม่โกรธหรอกจ้ะแค่หนูไม่เป็นอะไรก็พอ แต่ต้องสัญญากับยายก่อนนะว่า จะไม่เชื่อคนแปลกหน้า ไม่เล่นซนจนลืมเวลาแบบคราวนี้อีก
ค่ะคุณยาย
อ้าวหลับไปแล้วลูกคนนี้ ฝันดีนะคะคนเก่งของแม่